เวลาที่เราทะเลาะกับคนในครอบครัวเนี่ยครับมันเหมือนเราตบหน้าตัวเองอะ ทะเลาะกับคนอื่นวันหนึ่งเราสามารถออกจากชีวิตเขาได้ แต่ทะเลาะกับคนในครอบครัวเนี่ยถึงเราจะโต้เถียงชนะ แต่เราก็ไม่สบายใจเราอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่ เราก็อาจจะรู้สึกแย่มากกว่าเขาอีกครอบครัวเนี่ยถูกผิดเนี่ยมันต้องวางไว้ก่อน รักษาความสัมพันธ์ สำคัญกว่า เนี่ยครอบครัวเนี่ยมันเป็นปัญหาเดียว แทบจะเป็นปัญหา แรกๆเลยที่เราไม่สามารถที่จะใช้เหตุผล เข้าไปจัดการอะไรได้เลย เราจะเห็นบ่อยๆครับการที่คนคนหนึ่งมีปัญหาครอบครัวแล้วไปปรึกษา อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้รู้หรือเป็นใครก็ตามแต่ ผู้รู้หรือคนที่เราไปปรึกษาเขาจะให้เหตุผล แต่เราจะพบว่าเหตุผลนั้นมันใช้ กับที่บ้านเราไม่ได้ครับ เพราะเรามีวัฒนธรรมเฉพาะ เช่นบ้านนี้อาจจะคนนี้ทุกคนต้องเอาใจคนนี้หมดเลย นี่เป็นวัฒนธรรมเฉพาะผมว่าคนทุกคนต้องมาประเมิน เวลาที่เรามีปัญหาในครอบครัวเราครับเราต้องประเมินว่าไอ้ครอบครัวเราเนี่ย มันมีปัญหาอยู่ระยะไหนแล้วอะ ยังดีอยู่หรือว่าเริ่มมีรอยนิดๆหรือร้าวแล้ว หรือว่าแตกไปแล้วพังไปแล้ว ทีนี้สิ่งที่มันทำให้ดีได้ทันทีมันอาจจะไม่มีครับ มันอาจจะต้องค่อยๆแก้ ถ้ามันร้าวแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆแก้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า บางครั้งในบริบทของครอบครัวเนี่ยครับมันทำไม่ดีในทันทีไม่ได้ แต่สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไม่ทำให้มันแย่ไปกว่าเดิม ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันแย่ก็คือเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยนะครับ ก็คือสำคัญที่สุด คือถ้ามีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องเดียวครับปัญหาเรื่องอื่นมันจะแก้ไม่ได้